สวัสดีครับโจชินเอฟ
ครับนี่กันนะขณะนี้
ชน
นี่ครับนี่ครับดูครับ
ดูสายวิ่งนะครับ โอ้ยครับ
กระตุ้นสักหน่อยครับ ดูครับเราจะทำการวัดนะไม่รู้เฮลหรือไม่ครับ
ไม่เหี่ยวแล้วนะครับ
ไม่เฮลเลยนะครับ นะครับ โอ้โหเห็นไหมครับเห็นไหมครับ
สุดยอดมากครับ
สุดยอดมาก
เศร้าเลยกบยางนะครับ
ในที่สุดเราก็ไม่เฮลกบยางใครครับกบยางใครครับ กบยางใคร
โอ้ครับนะโอ้
กบยางนะโอ้นะครับ ไม่เฮลแล้วครับดูครับดูครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับของหน้าโอ้
ชนครับ โอ้ย
สุดยอดครับ
แหลมครับแหลมแหลม
ครับเราจะทำ
การปลด
การปลดนะครับครีมอยู่ไหนครับ
นี่ครับผม เอาครับ
โหดเลยนะครับเมื่อกี้อย่างโหดครับอย่างโหด เฮ้ยเราถ่ายรูปนิ่งก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวเรา ก็ชมรูปนิ่งกันอีกครับเอามา
ครับ
ครับโอเคนะครับของครับ ยอดมากครับสุดยอดมากนี่ครับนี่ครับ โอเคครับ